Oh shit. Here we go again.
มานี่ไม่ใช่ทางนั้นนี่สัสเออ นายช่างไม่รู้เลยเกิน
กำลังไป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 
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเออ
เออจะได้มีที่แอบพบมึง เลี้ยวขวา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 อู้
เฮ้ยห้อง
อู้
ไอ้สัสมันออกมาพอดี
ไม่ได้หวั่น
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
หายตัว
ขโมย
หายตัว
ขโมย
โอบิโตะ
โอ้
ไปทางขวาก่อน
มันไปทางขวางั้นเลย
ไปทางขวาก่อนดี งั้นงั้นตรงไปเลย ลงข้างล่างกูยังไม่รู้เลยมันผ่านไงเนี่ย เอาหาย
ได้เนาะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ใครแม่งเดินออกไปวะ
โอเคงั้นเราไปทางขวาก่อน
ไปทำไมทางขวา
ไปละกัน ไปละกัน
โชคดีทีมโชคดี
รอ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 
เพื่อนมันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ไม่จริง
มันไล่กูมันไล่กู
มาปะ
กูรอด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  กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
มันไปไหนละ
มึงอยู่ไหน อู้อู้
โอ้นี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อู้อู้ อู้กูติดคือกูติด
บอกตรงๆนะ
โอ้
คือ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เข้ามา
กูติดก็กูติดเก้าอี้กูติดเก้าอี้
อู้เกือบตายเอาเกือบตายเว้ยเกือบตาย
มันแค่เกือบเพื่อนมันก็แค่เกือบ
โอ้
มันก็แค่เกือบ ไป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 
โอ้หาตัวนี้
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
เฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ย
ไปละ
เพื่อนดู
ดูไร
มานี่มานี่ มันให้เปลี่ยนไพ่ได้ด้วยบอกเพื่อนดูดิ
เฮ้ย
เย่ละจะบอกนะว่าเราต้องเราต้องไปหาไพ่ไพ่ทั้งหมดนี่ไม่จริง
เขตสัตว์ ขี้โม
ไม่จริงนะเพื่อนไม่จริงไม่จริงไม่จริง
มึงเดินออกไปดิมึงจะมึงจะมาเข้าทำไมมึงจะมาเข้าทำไมมันไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่นานไง อ่า
เฮ้ยรู้ตัวกูกำลังกระตุกเลย กูสไลด์แอกไหมอืมสไลด์สไลด์แบบเนียนฮะมาพอดีมาพอดีเลยไม่ทันหรอกน้องไม่ทันหรอกน้องสเต็ปพี่เหนือกว่า
โอเคเจ็ดละเพื่อน
ครบยังเนี่ย
ตอนที่ทางเดินมึงเข้ามามึงมึงมึงมีเลขบอกปะ ไพ่อ่ะ
กูไม่ได้สังเกตว่ะ ไม่ได้สังเกต
ไปดูเลย ไปดูวะ
ก็ไม่ได้สังเกตไงมึงให้กูดูทำไมกูเพิ่งรู้ตอนกูเข้ามาแล้ว
โอ้
กูเหี้ยเลย
มันมาหากู
แล้วกูแอบใต้ตู้ไง เอา ใช้ตู้ปิดไม่ได้ไอสัตว์ เฮ้ย
ไอ้นั่นเนี่ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากูจะรอด เฮ้ย
เราต้องมาหาเพื่อน
กูรอดได้ไงเนี่ย แค่แค่นั่งยองย่อนี่ก็รอดเลยยังไม่เข้าอะไรเลย ไม่เจ๋งว่ะ ไอ้ที่มึงทำอะไรเนี่ย
โอ้ เพื่อนกูแอบอยู่ในตู้เพื่อน
ตู้ไหนวะ
ในถ้าฉันได้ยินนั่นแหละเพื่อนไม่อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
ไอ้สุดกูเปิดไม่ทัน
ไม่ ไม่
อะไร เอ้า
ตาย
เอามึงตายได้ไงมึงตายได้ไง
ผีโป้ผีโป้
มึงตายได้ไงมึงตายได้ไง
ตกใจ กูคิดว่าคุณรอดแล้วกูตกใจหมดเลยเฮีย
กูรู้มึงจะรอดสิ กูจะเปิดมึงมาฆ่า ไอ้สักกูเหลือหนึ่งชีวิต
เพื่อนเราควรหาไพ่อยู่ข้างนอก
กูเหลือหนึ่งชีวิตกูเหลือหนึ่งชีวิต
เพื่อนเราควรหาไพ่อยู่ข้างนอกก่อนเพื่อน
ตามปกติตรงนี้ไม่ต้องมีไพ่ดิ
อ้าวไม่มีเหรอ
ใช่ไม่มีไม่มี
ทางเนี่ย
ไพ่มันอาจอยู่ข้างบนก็ได้ลองปีนขึ้นไปดิ แต่ไม่มีปุ่มกระโดดไง
ฝั่งไปได้ไหมที่โดดโดดไม่ได้เลยเอ้า เออไม่มีเหรอเพื่อน
กูบอกแล้วไม่มี
เอ้าได้ไงอ่ะ
ก็กูเห็นน่ะ ไอ้สัส
ได้ไงวะมันเป็นเคปะ
ไม่ ไพ่อ่ะเป็นเคเลขข้างบนเป็นหนึ่ง
โอเค จะไป
เฮ้ยกูรอเฉย
โอเคไปละไปละไปละ
มันอยู่ใกล้กูมากกูไม่เห็นมันโอ้ มันกำลังไปหามึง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 
มีไหนครับมีไหนมีไหน โอ้ยแย่จริงได้จัง
แย่จริงใช่โคตรแย่ แล้วกูจุกยังไง แล้วกูวิ่งออกมา แล้วไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกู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 เลยไม่เห็นกู โอ้ไม่เห็นกูแล้ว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 มัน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 เห็นกูแล้ว
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
วิ่งวิ่งลงชั้นใต้ดิน
โอ้มาหากูเอ้ยสวยเข้ามา
กูจุกไงกูจุก แล้วมึงยืน
แค่นี้เราก็ไม่ตายละ
แล้วทำไมตัวเรามันเล็กจังวะ
มาเนี่ย
อันนี้มันตัวใหญ่หรือเราตัวเล็กวะ
เราตัวเล็กเพื่อนดูจากเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็รู้
ไอ้สัส
เราตัวเล็กกว่าไพ่เยอะเลย
ไพ่อันบักใหญ่
ไพ่อันแบบเอกอะ
มึงมึงจัดไพ่ไงเนี่ย ไปละ
มึงก็รู้มึงมันใหญ่
ไปละ มึงทำอะไรอยู่นี่
แล้วบอกไปมึงทำไม
มึงยืนนิ่งทำไมมึงยืนนิ่งทำไม
มึงกลับมาทำไมกูเลยออกไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ย มึงยืนนิ่งทำไมวะไม่เข้าใจ ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลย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  เชื่อกูเชื่อกู ไปเลย ไปเลยอู้ เฮียมันรอดได้ไงวะ
ห้าสองห้าสอง มันมาเพื่อนหนีเร็วหนีเร็ว
กูไปแล้ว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  กูไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ห้าสองห้าสองข้างบนห้าการ์ดสอง
แน่จริงมาดิแน่จริงมาดิเนี่ย
ไพ่สอง ห้าสอง
บาย ตัวสูงมันไปก็งี้แหละน้อง มึงก็ไปเปลี่ยนดิห้าสองเลยมึงอะ อู้ อ้าวมึงหาย
กูแอบ
มึงแหบไหนวะ
นี่แอบอยู่มึงอะ กูพุ่งมาก่อนการ
ไม่มึงโอ้ โอ้กูไม่เห็นมึงกูไม่เห็นมึง เพื่อนห้าสองเดี๋ยวกูดูต้นทางให้ ต้นทางบอกว่ามันมาแล้ว
มาเร็ว
<laughs> ไปเร็วกูไปเร็วกูไปเร็ว
เอา กู
อู้
โอ้มันไม่ตาย
ไอ้เชี่ยเดินโคตรเร็ว
รีบมา ดีมากเลย
เชี่ยบ้าเกม ไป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 โอ้ ไอ้เจ้ามึงแม่ไม่ต้องเล่นละ
อุ้ยมันแคมเพื่อนมันเข็มมึง เอ้า
แล้วมึงยืนนี่ทำไม มึงยืนนี่ทำไม ไอ้ดีม อะไรวะ อะไร
จะบอกนะว่า
ไอ้เหี้ย มึงหลุดทำเหี้ย
ไม่จริงกูรู้
มึงหลุดทำเหี้ยอะไร
อ้า ว
ไอ้สัส
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ผมหลุดผมหลุด
ไม่จริงไม่เฮ้ย ห้าสองโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยจบจริง
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน
ตาย
ไปเร็วพี่เบอร์ผมไปเร็วนี่บ๊ายบาย